คุณตาวัย แปดสิบสอง ปี รีไทร์จากวอลมาร์ทหลังโซเชียลแห่บริจาคเงิน กลายเป็นไวรัลบน TikTok เมื่อนายบูสแมริออน ทหารผ่านศึกชาวอเมริกันวัย แปดสิบสอง ปี พนักงานแคชเชียร์ห้างวอลมาร์ทในเมืองคัมเบอร์แลนด์รัฐแมริแลนด์ประกาศเกษียณ หลังจากนายลอรีแมคคาตีโพสต์คลิปวิดีโอในช่วงที่นายแมริออนทำงานบนแอปพลิเคชัน TikTok และไม่นานก็ได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม มีผู้เข้าชมคลิปมากกว่า สาม ล้านครั้ง นายแมคคาตีเลยโพสต์ระดมทุนเงินเกษียณเพื่อช่วยเหลือนายแมริออนผ่านเพจ GoFundMe ซึ่งมีผู้ใจบุญร่วมบริจาคเงินกว่า หนึ่งแสนแปดพันหกร้อยแปดสิบสอง ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว สามจุดหก ล้านบาทเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ โดยนายแมคคาตีเจ้าของธุรกิจกำจัดแมลงและเพจ TikTok ในชื่อ Bug Boys มีผู้ติดตามประมาณ สามแสน คนกล่าวว่า วันก่อนผมไปซื้อของที่ walmart และได้พบกับแมริออนชายวัย แปดสิบสอง ปีที่เป็นแคชเชียร์ในฐานะเจ้าของธุรกิจ ผมรู้ดีว่าการพยายามหาความช่วยเหลือที่ดีที่สุดสำหรับธุรกิจผมมันยากขนาดไหน ผมรู้สึกทึ่งที่เห็นชายสูงวัยคนนี้ยังคงทำงาน แปดถึงเก้า ชั่วโมงต่อวัน ผมต้องการช่วยเหลือและเปิดระดมทุนเพื่อให้เขานำเงินไปทำในสิ่งที่เขาอยากทำ การเปิดระดมทุนครั้งนี้ยังมีผู้คนจำนวนมากบริจาคให้นายมาริออนอย่างต่อเนื่อง โดยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ เขาทำงานเป็นวันสุดท้าย ทั้งนี้เขารู้สึกขอบคุณและก็ซาบซึ้งเป็นอย่างมาก นอกจากนี้จะนำเงินที่ได้รับไปจ่ายหนี้ให้หมด และอีกส่วนจะใช้ในการเดินทางไปพบปะลูกหลานที่รัฐฟลอริดา หลังจากไม่ได้พบหน้ากันมาแล้วหลายปีค่ะ